สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เอา UPS ขนาดใหญ่ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็น UPS ยี่ห้อ GE General Electric นะครับ ตัวนี้ มีขนาด 10 กิโล VA นะครับ หรือว่า 10,000 VA 8,000 วัตต์ เป็น UPS ขนาดใหญ่มากนะครับ สำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือคอมพิวเตอร์ จำนวนหลายๆเครื่องนะครับ สเปคก็ 8,000 วัตต์นะฮะจ่ายได้ 8,000 วัตต์ เป็น UPS เรียกว่า UPS High Volt ก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่ จำนวน 20 ลูกอนุกรมกันนะครับ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่มัน เสียถอด ออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่เรียง อยู่ ด้านล่างนี่นะครับ ทั้งสองฝั่งฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะฮะ จำนวน 20 ลูกอนุกรมกัน แรงดันก็ 240 โวลต์ นะครับ ก็เรียกว่า UPS 240 โวลต์แต่ว่าแรงดัน ที่สามารถทำงานได้อยู่ในช่วง 210 โวลต์จนถึง ประมาณ 300 โวลต์ก็ยังทำงานได้นะฮะเท่าที่ทดสอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูหม้อแปลงก่อนนะฮะ หม้อแปลงก็ลองเทียบดูเองแล้วกันนะครับ น้ำหนักก็ร่วมน่าจะ ร่วมเกือบ 50 กิโล อันนี้ประมาณเอานะฮะอาจจะไม่ถึงอาจจะหนักกว่า เพราะว่ายกคนเดียวไม่ไหว นะครับ ต้องยก2คน และอาจจะหนักกว่า 50 กิโลนะฮะหม้อแปลงลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของวงจรนะฮะอินเวอร์เตอร์ก็ วงจรอินเวอร์เตอร์น่าจะเป็นส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนนี้มี IGBT ขนาดใหญ่จำนวน 3 ตัว เท่าที่มองเห็นนะฮะ ผม คาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ออกไปขับหม้อแปลง นี่นะฮะ IGBT นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ จะมี IGBT ที่ เล็กลงมาจาก ในส่วนของอินเวอร์เตอร์หน่อยหนึ่งนะฮะจำนวน 4 ตัว ผมคิดว่าน่าจะเป็น ในส่วนของภาค boost converter นะครับ เพราะว่า มันน่าจะเอา ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมา boost ก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นแรงดันที่สูงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบหลักการทำงานของมันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นUPS ขนาดใหญ่นะครับ แต่ คาดว่ามันน่าจะต้อง boost แรงดันขึ้นไปก่อนนะฮะ เพราะว่าวงจรมันจะมี การทำงาน ก็คือ เอาไฟฟ้าเนี่ยมาแปลงเป็น DC แล้วก็ จ่ายให้วงจร อินเวอร์เตอร์ในกรณีที่เราใช้ไฟฟ้านะฮะเพราะว่า UPS พวกนี้เป็นแบบ ที่เราเรียกว่า Two Online แต่ตัวนี้ก็มันเป็น แบบ static นะฮะ ก็หลักการทำงานน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีขด ตรงนี้น่าจะเป็น ขด boost 2ขดนะฮะคงไม่ใช่ฟิลเตอร์นะเท่าที่ผมมองดูน่าจะเป็นขด boost มากกว่า นะครับ ในส่วนของวงจรเนี่ยผมก็ ไม่ค่อย ทราบสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ศึกษานะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ภายใน UPS ขนาดใหญ่เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ UPS ระดับ High Volt ระดับ8กิโลวัตต์ 8,000 วัตต์นะฮะในส่วนด้านหลังก็มีฟิลเตอร์ในส่วนของ ในภาค AC input แล้วก็ AC output ก็มี line filter ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเพราะว่ารองรับ กำลังวัตต์ถึง 8,000 วัตต์นะฮะ เนี่ยครับก็ฝุ่นเยอะหน่อยอันนี้ผม ก็วางไว้เฉยๆนะครับ วางไว้เฉยๆฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วมีโครงการนะครับ ที่จะเอามาใช้งานนั่นแหละ นะฮะเอามาใช้งานเป็น ระบบ High Volt แบตเตอรี่ 20 ลูกนะครับแต่ว่า ได้พับโครงการลงไปเพราะว่ามันใช้ต้นทุนเยอะนะฮะใช้ต้นทุนค่อนข้างเยอะนะครับแบตเตอรี่ 20 ลูก แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์อย่างน้อยๆต้อง 10 แผงนะครับในการชาร์จ ที่ตั้งใจไว้ก็คือจะทำ ระบบชาร์จแยกนะครับคือชาร์จ 10 ชุด แยก เป็นระบบ 24 โวลต์ 10 ชุดชาร์จแบตเตอรี่ 20 ลูกนะฮะแต่ว่า ต้นทุนค่อนข้างเยอะก็เลยพับโครงการไปก่อน ก็เลยเอามาวางไว้เฉยๆนะครับ อันนี้ถอดเป่าฝุ่นนะฝุ่นค่อนข้างเยอะก็เลย ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ได้ดูไว้เป็นข้อมูลกันนะครับ UPS ตัวเนี้ย ของใหม่นะฮะของใหม่หลักแสนนะครับถ้าซื้อใหม่ๆเลย หลักแสนไม่อยู่น่าจะถึงหลัก 200,000 นะเท่าที่หาข้อมูลนะน่าจะไปเกือบหลักแสนไม่ปลายด้วย 200,000 นี่แหละนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับมันมีรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีรุ่นเล็กกว่านี้ก็มี นะครับรุ่นนี้ก็ 10,000 VA 8,000 วัตต์ อีกอย่างหนึ่งที่ ผมพับโครงการก็เพราะว่า นะครับ UPS ขนาดใหญ่เนี่ยกินพลังงาน standby ค่อนข้างเยอะนะครับกินพลังงาน standby ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ standby อย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่มีโหลด จะกินไฟอยู่ที่ ราวๆ280 วัตต์นะครับ อยู่ที่ราวๆ280 วัตต์กินเปล่าๆเลยนะฮะ หมายถึงว่าถ้าเราเสียบไฟฟ้าเข้าเปิดเครื่อง standby เฉยๆมันจะกินไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ280 วัตต์ แต่ว่าถ้าใช้ในโหมดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะกินแบตอยู่ประมาณนั้นนะ280ถึง300 วัตต์คือกินพลังงานจากแบตเตอรี่ ไปเปล่าๆนะครับโดยที่เราไม่ได้จ่ายโหลดก็กิน standby ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเรามีแบตน้อยๆมันก็ไม่ไหวนะฮะ ก็สูญเสียลองคำนวณดูแล้วกันนะฮะ10 ชั่วโมงก็ประมาณ3หน่วยนะฮะ10 ชั่วโมงกินไฟจากแบตเตอรี่ไปเปล่าๆเลย3หน่วยนะฮะ ก็ตี ถ้าแบตเนี่ย ชั่วโมงละ300วัตต์นะครับ10 ชั่วโมงก็ 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ก็เรา3หน่วยกินฟรีๆเลยนะครับก็ต้องคิดเยอะนะฮะจะเอาไปทำระบบโซลาร์เซลล์นะถ้าเรามีทรัพยากรน้อยมีแบตเตอรี่น้อยนะฮะสูญเสียเปล่าๆ10 ชั่วโมง3หน่วยก็ต้อง มันน่าคิดนะฮะต้องคิดให้ดีๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะเปิดเครื่อง นะครับเปิดเครื่องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ แรงดัน DC ที่ผมใช้นะครับจะใช้ไฟจากหม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลง ของเครื่องเสียงนะครับ ก็ แรงดันนะฮะ280 โวลต์ DC นะครับประมาณนี้283 โวลต์ DC นะครับ จ่ายเข้าไปนี่นะครับสายไฟอันนี้ผมเอามา ต่อทดลองนะฮะ ตัวนี้มัน UPS ตัวนี้มันรับแรงดันDC จากภายนอกได้เขาจะมีปลั๊กนะครับ มีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะฮะ สีฟ้าๆนี่นะครับ เป็นปลั๊ก DC input จากภายนอกนะครับหมายถึงว่า ในระบบของเขาอ่ะ เขามีโมดูลแบตเตอรี่นะฮะแยก จะเป็นโมดูลประมาณนี้แหละอาจจะใหญ่กว่านี้เป็นโมดูลแบตเตอรี่แยก ข้างนอกก็ได้แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ก็ออกแบบมาผมก็ต่อสายไฟเข้าไปนะฮะตรงนี้ สายไฟ DC นะฮะ280 โวลต์ตรงนี้จ่ายเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงจุดนี้นะครับ เขียวเขียวเขียวนี้เป็นกาวเขียวเหลืองเป็นกาวนะฮะฝั่งนี้เป็น AC input นะฮะ ฝั่งนี้เป็น AC output มีเขียนบอกอยู่นะครับ ต้องดูจากตรง nameplate สีเหลืองนี้นะฮะ ก็จะมีบอกอยู่ว่าตรงไหนไฟเข้าตรงไหนไฟออกนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ ทั้งหมด3ตัวนะครับ เอาไว้เปิด การทำงานนะครับ แล้วก็ระบบตรงนี้มันเป็นการเชื่อมต่อการ โปรแกรมตั้งค่าแล้วก็น่าจะออนไลน์ได้ด้วยนะฮะ ออนไลน์สั่งงาน ดูการทำงานผ่านคอมพิวเตอร์หรืออะไรประมาณนี้นะคิดว่านะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น capacitor ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ 3,300 ไมโคร 400 โวลต์ DC นะฮะ capacitor ตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะเดี๋ยว ลองเปิดเครื่องกันนะจ่าย DC เข้ามาแล้วนะฮะ AC ก็จ่ายแล้วนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์เปิดเครื่องนะฮะ ก็ในการเปิดเครื่องเขามีตามคู่มือนะครับก็บอกว่า ปกติจะต้องปิดหมดเวลาปิดนะฮะเวลาเปิดเครื่องก็ให้ on นี้ on ตัวนี้นะครับแล้วก็ on เบรกเกอร์ตัวเล็กนี่จะเป็นการเปิดนะครับ มีเสียงดังปี๊ดนะฮะเครื่อง ก็ เริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องทำงานแล้วนะครับ มีปุ่มด้านหน้าอยู่3ปุ่มนะฮะ up down ไว้กดดูค่าต่างๆนะครับ ลองกด down นะฮะ ตรงนี้เป็นแรงดันของแบตเตอรี่แล้วก็อุณหภูมิของแบตนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแบตแล้วนะครับแล้วก็จะบอกแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่287โวลต์นะฮะ ของตัวเครื่องนะครับแต่ของมิเตอร์วัดได้อยู่ที่285กระแสจากแบตนะครับ 0.1 แอมป์น่าจะเป็นกระแสที่ไหลออกนะฮะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันใช้ ไฟฟ้าอยู่นะครับไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ แรงดัน output นะครับ231 โวลต์ โหลด 0% ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะฮะ แรงดัน input นะครับอยู่ที่221 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ ประมาณ200 วัตต์ที่หน้าจอนี่นะฮะ 0.21 กิโลวัตต์นะฮะความถี่ 50 เฮิรตซ์อันนี้เป็นแรงดัน input นะฮะ โหลด 0% นะครับ ก็ หน้าจอแสดงผลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องทำงานก็มีเสียงดังหน่อยนึงน่าจะเป็นเสียงพัดลมนะครับน่าจะเป็นเสียงพัดลม เดี๋ยวลองดู รูปคลื่นนะครับรูปคลื่น sine wave ที่ออกจาก UPS นะฮะผมต่อปลั๊กตัวนี้นะครับมาเข้าตัวหม้อแปลงเพื่อลดแรงดันแล้วก็ใช้ ออสซิโลสโคปจับสัญญาณนะครับ ลองดูรูปคลื่นกัน นี่นะครับเป็นรูปคลื่น sine wave สวยงามเลยทีเดียวนะฮะความถี่ก็ อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้มันใช้อยู่ในหมวดของไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตัดเบรกเกอร์นะครับเพื่อตัดไฟฟ้าเดี๋ยวลองดูการทำงานมันเป็นแบบ ระบบ Static to Online นะครับการสลับแรงดันจากไฟฟ้ามาใช้จากแบตเตอรี่เนียนมากนะฮะไม่มีการกระตุก เหมือน UPS ทั่วไปนะครับ แต่ผมจะให้ดูในส่วนของ พลังงาน standby ก่อนนะครับ พลังงาน standby ตัวนี้โชว์อยู่ที่164 วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีค่า PF ด้วยนะฮะค่า PF 0.66 นะครับ จริงๆแล้ว standby อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมปิดไฟทางนี้หมดก่อน ให้ดู นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ180 วัตต์นะฮะ กิน standby อยู่ที่ประมาณ180 วัตต์นะครับ อันนี้คือ standby เปล่าๆเลย ไม่มีโหลดนะครับมีโหลดหม้อแปลงอยู่หน่อยเดียวที่ต่อ วัด คลื่นสัญญาณนะครับ standby ในตอนแรกผมบอกว่ามันกิน standby อยู่ที่ประมาณ280นะครับแต่เอ๊ะทำไม พอวัดแล้วมันกินแค่180นะครับจริงๆแล้วกิน standby 280 วัตต์นะครับแต่ ผม ได้ เอาตัว inductor นะครับ inductor มาใส่ ไว้ตรงนี้นะฮะ ในระบบอินเวอร์เตอร์ที่เราใส่กันนะครับ inductor กรองสัญญาณนะฮะกรองความถี่สูง นะครับ ตัวนี้เป็น inductor ที่ถอดมา เป็นแกนที่ถอดมาจาก switching ในภาค ของ PFC หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะฮะเอามาใส่ไว้ นะครับซึ่งโดยปกติแล้วสายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเส้นนี้ที่ออกจาก ภาคอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับจะต้องไป ขับหม้อแปลงโดยตรงนะฮะก็คือน้ำเงินนี้วิ่งเข้าเส้นน้ำเงินนี้โดยผ่านฟิวส์ ผ่านฟิวส์ชุดนี้นะครับแต่ตอนนี้นะฮะผมเอาเส้นสีน้ำเงินเนี่ยวิ่งผ่าน หม้อแปลงตัวนี้นะครับ หม้อแปลง inductor ตัวนี้ก็ออกแล้วก็ออกที่เส้นสีน้ำตาล เส้นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็วิ่งผ่านฟิวส์ไปเข้าที่หม้อแปลง ทำให้ ลดการกินพลังงาน standby ลงไปได้100 วัตต์นะฮะก็คือลดไปได้100 วัตต์จาก280นะครับ เหลือกิน standby แค่180 วัตต์ นะครับก็ ลดไปได้พอสมควรเลยนะฮะ100 วัตต์นะครับแต่ว่ามันก็ยังถือว่าไม่ต่ำมากนะฮะแต่ว่า ก็ถือว่าลดไปได้เยอะนะครับถือว่าลดไปได้เยอะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลเผื่อเห็น เพื่อนๆใช้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ UPS ขนาดใหญ่ไว้ทำระบบโซลาร์เซลล์นะครับ UPS พวกนี้กิน standby เยอะเพราะว่าหม้อแปลงมีขนาดใหญ่นะฮะหม้อแปลงมีขนาดใหญ่ก็ มันเกิดค่าความสูญเสียค่อนข้างเยอะนะฮะกิน standby เยอะใช้วิธีนี้นะครับลดการกิน standby กินพลังงาน standby ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เผื่อเอาไว้เป็นข้อมูลนะฮะไปทดลอง ใส่กันดูนะครับขดลวด inductor นะฮะ ต้องทดลองดูหลายๆค่านะครับ ค่าความเหนี่ยวนำมัน ต้องลองดูนะฮะค่าไหนลดได้มากที่สุดก็ใช้ค่านั้นผมทดลองดูแล้วไม่มีผล ต่อการทำงานของวงจรนะครับยังจ่ายพลังงานได้เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าลดกระแส standby ลงไปได้เยอะพอสมควร นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ สับเบรกเกอร์ นะครับสับเบรกเกอร์ลง เบรกเกอร์ไฟ AC input นะฮะทีนี้เพื่อนๆคอยดู ให้เพื่อนๆดูสัญญาณที่ออกจากตัว UPS นะครับ ผมสับเบรกเกอร์เนี่ยสัญญาณไม่มีการกระตุกเลยนะฮะ พอสับเบรกเกอร์ AC ลงมันก็จะสลับไปใช้ไฟ DC มาแปลงเป็นไฟ AC นะฮะ สับนะครับ อันนี้ผมสับเบรกเกอร์ลง แล้วนะฮะเบรกเกอร์ AC นี่นะครับ เป็น0 วัตต์แล้วนะฮะ นี้แรงดันจากหม้อแปลงก็ตกลงไปหน่อยนึงนะครับ ตัว UPS มีเสียง alarm แล้วนะฮะ แจ้งเตือนว่าตอนนี้ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับหน้าจอแสดงกระแสติดลบอยู่ที่ ประมาณ1แอมป์นะฮะสวิงขึ้นสวิงลงแต่กระแส จริงๆอยู่ที่ประมาณ 0.6 แอมป์นะครับกระแสที่ดึงจากแบตนะ ถ้าใช้ แคมมิเตอร์วัดนะครับ นี่นะครับ 0.58 แอมป์ อันนี้คือกระแส standby นะครับ แต่เราจะดูแค่กระแสไม่ได้นะฮะเพื่อนๆว่าเฮ้ยกระแสแค่ 0.5 0.6 แอมป์เองกินกระแส standby นิดเดียว นะครับกระแสนิดเดียวแต่ว่าแรงดันมันสูงนะฮะ แรงดัน 265 โวลต์นะครับก็เพื่อนๆก็ลองเอา 265 คูณ 0.6 แอมป์นะฮะก็จะออกมาเกือบราวๆเกือบ200 วัตต์นะครับกระแส standby ที่กิน เสียง alarm สามารถปิดได้นะครับ อันนี้มันเตือน alarm นะฮะเรากดปุ่ม enter แล้วปุ่ม reset เนี่ยไปทีนึงมันจะปิดเสียง alarm นะครับ มันก็จะไม่ alarm นะฮะมีแค่ไฟ alarm กระพริบแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ on เบรกเกอร์ AC นะ on ไฟ AC เข้านะครับมันก็จะตัด เข้าสู่โหมด การใช้ไฟ AC นะฮะลองดูรูปคลื่นนะครับ on AC นะครับ เห็นไหมฮะรูปคลื่นก็นิ่งๆเลยนะฮะคือสัญญาณไฟ ที่ออกจาก UPS ไม่มีการกระเพื่อม ใดๆทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้ นะครับกลับมากิน พลังงานจาก ไฟฟ้าแล้วนะฮะ ตอนนี้พลังงานจากแบตเตอรี่ นะครับ อยู่ที่284วัตต์ขออภัย284โวลต์เท่าเดิมคือไฟไม่ตกแล้วตอนนี้ไม่มีการกินไฟจากแบตเตอรี่แล้วนะฮะกลับไปกินไฟจากไฟฟ้าแล้วนะครับ คือการสลับ ไฟระหว่างไฟฟ้ามาเป็นแบตเตอรี่ ไม่มีการกระตุกไม่มีการกระพริบไม่มีการสวิงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถ้าเราเอามาใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์ก็ประยุกต์ใช้นะฮะเป็นระบบไฮบริด ก็ ค่อนข้างเสถียร เลยทีเดียวนะครับสำหรับการสลับแรงดัน เพราะว่าตัวนี้เอามาทำเป็นระบบไฮบริดได้นะครับไฮบริดใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก่อนโดยใช้ตัวโมดูลต่ำตัดในการควบคุมนะฮะ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำก็ใช้โมดูลต่ำตัดเนี่ย ต่อไฟจาก ไฟฟ้าเข้าตัว UPS นะฮะ UPS ก็จะสลับ ไปใช้โหมดไฟฟ้านะครับ ก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องนะฮะ เมื่อตอนเช้า แบตเตอรี่ถูกชาร์จขึ้นมาจนถึงระดับที่เราตั้งไว้นะครับ โมดูลต่ำตัดก็จะตัดไฟฟ้าออกนะฮะก็มาใช้ไฟจากแบตเตอรี่เหมือนเดิม การใช้งานก็จะต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง แต่ว่ามัน ก็เป็นระบบที่ใหญ่นะครับต้องใช้งบประมาณพอสมควร ใช้ งบประมาณอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็เป็น UPS ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ผม ไม่ทดสอบโหลดนะฮะเพราะว่า ตัวหม้อแปลงที่ใช้เป็นภาคจ่ายไฟเนี่ยมันจ่ายกระแสได้ไม่เยอะนะครับทดสอบโหลดก็ได้น่าจะได้อยู่ประมาณสัก100-200นะฮะเกินนี้ก็ ไฟตก UPS ก็จะตัดนะครับ อันนี้มาทดลองเปิดเครื่องมาเอาส่วนต่างๆมาให้ดู เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเทสโหลดให้ดูได้ นะครับดูรูปคลื่น เอารูปคลื่น รูปคลื่น sine wave นะฮะสวยงาม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ ก็เอามาให้ เพื่อนๆได้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย ก็ขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ